สวัสดีจ้าสุผู้สุคน Sara in Italy จ้า มาอีกแล้วพี่น้องมาสวนจ้า มักแต่สวนนี่ล่ะจ้า อยู่สวนอยู่ไร่อยู่นาเราเนาะมันจั่งม่วนเนาะพี่น้องเนาะ รับแสงแดด รับแสง รับสายลมเนาะจ้า ฟังเสียงนกเสียงกาพี่น้อง มื้อนี้ก็มากับอีพ่ออีแม่เด้อจ้า เลาก็มาหดน้ำผักหดน้ำดอกไม้เลาจ้ะ นุชก็เลย อั่น มานั่งเล่น อั่น ชิงช้าเนาะจ้ะเนาะ เป็นชิงช้าที่นุชมัดไว้ตั้งแต่สี่ปีที่แล้วเด้อจ้าใต้ต้นไม้นี่ ตั้งแต่นุชมาแรกแรกเลยเด้อจ้ะ บ่ทันได้แกะออกอยู่ นุชว่าเอ้าคือบ่มัดไว้ อั่น ไว้ท่านั่งเล่นแหน่จ้า มันเป็นร่มดีแหมจ้าใต้ต้นไม้นี่ก็เลย อั่น เขาเจ้าก็เลยหาเชือกให้มาให้นุชแล้วนุชก็เลยเฮ็ดจ้ะ บัดนี้ก็หลานหลานก็ได้มานั่งเล่นนำเนาะจ้ะ นี่จ้ะนุชสิถ่ายให้เบิ่งรอบรอบเด้อจ้ะ บรรยากาศดีคักพี่น้อง สวนอีพ่ออีแม่เด้อจ้ะ นี่ล่ะจ้า เอาบรรยากาศสวนมาฝาก เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า